นักหลวงเวียงจันทร์ที่เป็นเจ้าของโครงการโกรสังทาง4 5 0ป,ปีแต่สีแยกลงโูกไปถึงหนาสางบานทานหน้าแรงซึ่งมีความเยวเศ้าวุด3กิโลเมตรมุลค่า78ล้านดอลลา,าร์สหรัฐนั้นได้โกสังสำเร็จในปี2 0 1 0แล้วแต่นักหลวงเวียงจันทร์ยังเป็นหนี้ธนาคารแห่งสองโ,ปโปโปลาว เพื่อปดหนีนันทั้งนครหลวงเวียงจันทร์ได้เฮ็ดสัญญาในเมื่อวันที่2 3ตุลานี้โอนชิ่นนํำใส่ทีดินแคมทางนั้นเบื้องละ5หเิมตมให้บริษัทกุมดวงเจริญพัฒนาโกสางจำกัดผู้เดียวที่จะเป็นผู้ส่นี้นั้นให้ธนาคารแทนบริษัทดังกล่าวจะถมดินเอานํปาปะปาและไฟฟ้าเขาเพื่อให้ค้นมาสื่อดินและขายดินนั้นในระยะวลาหาปีภายหลังที่ทางบริษัทได้ฮับใบาตาดินไปแล้ว และทางบริษัทนี้จะเป็นผู้สํารานีที่ทางนครหลวงเวียงจันท์ติดธนาคารนาาัานไฮอิงตามคําเว้าของเจ้าหน้าทีกระทรวงโยธาธิการและขนส่งผู้โค้ชหัวหน้าสื้อและตําแหน่งฐานหนึ่งโตวิทยุเอเชียเซรีในมือวันที่28ตุลานี้ถึงเส้นทางที่รานชิปเบื้องต้นเป็นข,ปปของเอกชนเนาะดวงเจริญเป็นผู้ก่อสร้างเนาะแล้วถือว่ารับเป็นผู้บริหารทรัพย์สินบิณฑ์เป็นของรักอะไรรับคุ้มครองไปซื้อกันไปซื้อถก็บริษัทรับเป็นผู้ลงทุนลงทุนแล้วก็ทางบริษัทก็เอาไปใช้นี้จ่ายค่าก่อสร้าง ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่บริษัทกุมดวงเจริญพัฒนา่อสางจำกัดผู้เดียวที่โค้ดสงวนสื่อทันหนึ่งก็ได้ก้าวโตวิทยุอเอเชียซีรี์ในมือเดียวกันนี้โดยบ่สามามหาห้ไลยได้ยัดได้มีแต่ว่าทางหัฐได้มอบสิทธิ์นำใส่ที่ดินให้บริษัทนี้แท้แต่ทางผากหัฐก็ยังมีส่วนห่วมในการบริหารงานอยู่ พ่นแต่งตั้งคณะหว่วมเขาก็เป็นส่วนหนึ่งนำเพิ่นนะนะคนเกี่ยวขครงฮนะันนเนาะว่าทางบริษัทเขาจะมีงานทางคณะของรัฐนะมาประจำการเพื่อมานขายดินจำนวนนี้อนจาะเกี่ยวกับเื่องทีวานีเจ้าบ้านผู้ขอสขวนสื่ออยู่มังไสทานีบ้าโตวิทยุเอเชียเซรีในเมื่อวันที่28ตุลานีวาขันธิรัฐบาลให้อดดินแข้มทงัง4ี่หยาสิบป,ปีให้บริษัทเอกชนเป็นผู้ลงทุนพัฒนาและชสหนีธนาคารแท่นนั้นสแสดงให้เห็นว่า การบริหารของภาครัฐมีข้อบกพร่องบ่มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในการใช้หนีส้สินไดเหน็นมันก็แสดงถึงการบริหารของรัฐบาลเนี่ยเกีบบ่ยกพร่องเนาะว่าเจ้าเฮ็ดปซี่นะบ่สามารถเฮ็ดให้มันบรรลุเป,ป้าหมายไนดะ้นะก็แสดงว่าเจ้ามีจุดอ่อนใส่หนี้ใช้สินก็บ,บ่พร้อมแต่ว่าสิปลาไม่พัฒน,นาเองมันก็มีเงินไขละลายๆอันก็คือเล่นขึ้นหัวนี่นะผู้จิเปียวทิ้งไ่ได้ใส่ไหนะทุกมื้อน,นี่นะเอาใอสา่เป็นเงินต่างชาติ และเศ้าบาทอยู่เมืองไซทานีผู้ขอสมวนตสือนางหนึ่งก็ก้กาวโตวิทยุเอเชียเซรีในมือเดียวกันนีว่าส่วนตัวแล้ว่บหินดีน้าทางผาครัฐที่โอนดินแค่ทางหอยหาสิป,ปีนั้นให้บริษัทเอกชนและบริษัทดังกล่าวจะมีสิทธิพิเศษหลายกาลัวผาครัดถึงแมนว่ารัฐจะเป็นผู้คมข้องดินนั้นก็ตาม <ส>ก,ก็มุชุสโทตตเนาะแบบเขาเป็นตะกั่วซุนที่น้ำปัสสาวะขาดเดินทางมาถึงแล้วทั้งรัฐบาลที่เป็นมอกิตในเอกตะกั่วเป็นคนมีตัวช่ืยอลายท่านเป็น,น,ปน,นท้าน,นามันมก,กังวลก็จะไปได้เลยเนาะเป็นเต็มบางค่ะอิงตามการรายงานข่าวของทางการลาวพื้นที่27ตุลานี้พระท่านบาาริษัทกลุ่มดวงเจริญก่อสร้างกล่าวว่าในระยะ10ปีที่ผ่านมาธนาคารแห่งสปปลาว,วาาร่วมกับนครหลวงเวียงจันทน์ได้ขายดินที่ว่านั้นเพียง20% ซึ่งเป็นดินที่ตั้งอยู่ติดกับตัวเมืองและเป็นดินบนงามส่วนดินที่ยังเหลือแมนขายบาย่ดไรหอนมันทางไกลตัวเมืองดินบนบ่องามคือเป็นบนลุบบ่มีนามปาปาบ่มีไฟฟ้าเป็นทงหน้าเป็นหนองและวางราคาขายก็สูงกว่าราคาในสองตลาดปัจจุบันเห็นห้บ่มีคนมาซื้อเพื่อขอหูเกี่ยวกับเรื่องทีวานี่เติมวิทยุอเอเชียเสรีไดต้ติดต่อไปหาแผานกยุทธาธิการและขนสนะ่งณนคนล้เวียงจันทแต่เจ้าหน้าที่บอสาม,มาดหายขับเห็นได้ โครงการโกสังทาง4 5 0ป,ปีแต่คว่มีตภาพล่าไทยถึงสีแยกะไฟแดงลักเกา่ทาทังเขามหาวิทยาลัายแห่งศาสตร์คือถนน,นดงโดกยาวุด3กิโลเมตรได้เริ่มโกสังปี2008และสําเร็จในปี2010เส้นทางสายดังกล่ากลัวเอาดินของปัตตานี3เมืองคือเมืองไทธานีเมืองไสเศรษฐาและเมืองหาดไทรฟองทางการได้ห้ค่าสดเสยแก่ปัตตานที่เสียดินนั้นแล้วถึงแม้ปัตนนมมมต